สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนทุกท่านครับ กลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับ ว่างเว้นจากการทำคลิปไปสองวันนะครับผม ไปพักผ่อนมาสองวันนะครับวันนี้ก็สุขภาพดีขึ้นนะครับผมได้เวลามาทำคลิปให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปต่างคนต่างคิดสี่นะครับผมซึ่งเป็นการนำเกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับได้เล่นเกมสามนาทีนะครับที่ Play OK มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมซึ่งในเกมนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ จะเล่นเป็นม้าโยงขวานะครับต่อสู้กับหมากฝ่ายคู่ต่อสู้ซึ่งเดินม้าโยงขวาเหมือนกันนะครับผม แล้วคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางนะครับ อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีตอบโต้ เบี้ยบ่อพรางอย่างไร นะครับผม ซึ่งเราจะได้เห็นแต้มนอกจาก ตำราที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ในกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสองนะครับผม เพราะว่าบางทีคู่ต่อสู้นะครับพยายามที่จะไม่เดินตามตำรานะครับ แต่เมื่อไม่เดินตามตำราอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีตอบโต้อย่างไรเราจะได้รับชมกันในเกมนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากฝ่ายขาวคู่ต่อสู้หมากฝ่ายแดงเราใช้ตัวหมากพลาสติกเบอร์มิวด้านะครับผม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดนะครับ ขึ้นมาฉอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนนะครับ มาที่ฉอเจ็ดการเดินหมากจากตำแหน่งเริ่มต้นที่อยู่แถวหนึ่งแถวแปดขึ้นมาแถวสองขึ้นมาแถวเจ็ดเรียกว่าการพัฒนาตัวหมากเพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดเบี้ยฉอสี่ขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับพัฒนาม้าจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับ ขึ้นเป็นม้าโยงขวาเลย ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเชิงเบี้ยก่อนนะครับเบี้ยชอห้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางทันที หมากฝ่ายขาวก็จะดีกว่าหมากฝ่ายแดงเล็กน้อยนะครับเป็นฝ่ายเดินก่อนได้คุมพื้นที่ตรงกลางก่อน ฝ่ายคู่ต่อสู้ยังตั้งรับอยู่นะครับพัฒนาเม็ดขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดนะครับพัฒนาขึ้นไปที่แถวสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ ตั้งรับในรูปของม้าโยงขวาครับเปิดเบี้ยแต้มนี้เตรียมขึ้นม้าโยงขวา อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด ถ้าโคนอยู่ตานี้นะครับผูกเม็ดถ้าโคนอยู่ใต้เม็ดเรียกว่าโคนเทียมเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับพัฒนาม้าขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นหมากรุกไทยนะครับจะเป็นรูปหมากม้าโยงขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาโคนทางซ้ายขึ้นคอสอง คู่ต่อสู้นะครับ พัฒนาโคนขึ้นมา งอเจ็ดเป็นโคนเทียมเม็ดครับผม ก็จะมีความต่างแล้วนะครับ หมากขาวโคนผูกเม็ดหมากแดงโคนเทียมเม็ด ซึ่งโคนเทียมเม็ดนะครับจะมีชื่อเสียงมากในยุคขุนทองคำนะครับ จะเรียกว่าม้าโยงขวาบรรลือโลกม้าโยงขวาบรรเจิดฟ้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมา งอสองครับ เป็นศึกม้าโยงขวาสู้กันนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ เดินเบี้ยงอห้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินเชิงเบี้ยทางด้านซ้าย เบี้ยขอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดนะครับพัฒนาขึ้นมาแถวหก อาจารย์นกกระจิบนะครับขยายโคนขึ้นครับ ขอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นชอช้างหก เป็นศึกม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์หมากขาวปะทะกับม้าโยงขวาบรรลือโลกหมากแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ พัฒนาขุนขึ้นวังใน ถ้าเราเป็นหมากฝ่ายเดินก่อนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะนิยมขึ้นขุนตรงกลางนะครับเรียกว่าตำแหน่งขุนวังใน จังหวะนี้ ปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมากฝ่ายแดงจะต้องนำขุนขึ้นนะครับแต่ในเกมนี้หมากฝ่ายแดงอยากแปรขบวนโจมตีท่านอาจารย์นกกระจิบก่อนนะครับจึงเลือกแปรขบวนด้วยเบี้ยฉอหกมาฉอห้า เรียกว่าเบี้ยบ่อพราง เมื่ออาจารย์นกกระจิบนะครับถูกคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยแต้มนี้ อาจารย์นกกระจิบนะครับซึ่งมีความเข้าใจในรูปนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะในกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสีฟ้านะครับจะมีเรื่องเบี้ยบ่อพรางไว้นะครับและในศึกชิงแชมป์สุดยอดเซียนในเกมที่อาจารย์นกกระจิบ ชนะท่านอาจารย์ไพโรจน์สุวรรณหรือโรจน์สะพานใหม่ไปได้นะครับคือเป็นการต่อสู้กัน ด้วยการโจมตีเบี้ยบ่อพรางของคู่ต่อสู้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับจึงไม่รอช้าส่งเบี้ยขึ้นไปโจมตีเม็ดทันที คู่ต่อสู้นะครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมาโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบนะครับยกม้าลงมาจอหนึ่ง ในเกมชิงแชมป์สุดยอดเซียนในปี สี่แปด นะครับ อาจารย์ไพโรจน์เลือกใช้เม็ดกินสองเบี้ยนะครับ แล้วเกมนั้นอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะไปได้ ในเกมนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ทางเพลย์โอเคนะครับ เลือกที่จะเดินเบี้ยนะครับ เข้ามาโจมตีเม็ด น่าสนใจอย่างมากนะครับ แต่อย่างไรผมก็ชอบหมากขาวนะครับผม เพราะว่าเป็นฝ่ายคุมเกมก่อนนะครับ เป็นฝ่ายเดินก่อน เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะมีเทคนิคโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไร เมื่อคู่ต่อสู้หมากแดงตอบโต้หมากขาวด้วยการเดินเบี้ยมาไล่เม็ดแบบนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ โจมตีทันทีด้วยการกินเม็ดหงายไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับนำโคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับ จังหวะนี้เดินม้านะครับ ไปคร่อมโจมตีโคนกับเบี้ย เรียกว่าชิงความเป็นมือนำนะครับ ได้เปรียบในการโจมตีคู่ต่อสู้ก่อน แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจดึงโคนไปผูก อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินฉีกเบี้ย คู่ต่อสู้นะครับนำเบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินเบี้ยสูงไปเลยนะครับผม ดูให้ดีๆนะครับ จังหวะกินเบี้ยสูง คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นมากินไล่เม็ด แล้วตรงนี้นะครับผม โคนทางซ้ายเตรียมใช้งานครับ ขอสี่ นี่คือ การโจมตีจากท่านอาจารย์นกกระจิบครับ โคนแต้มนี้สวยงามมากๆครับ เตรียมที่จะบุกขึ้นไปตานี้นะครับ และตำแหน่งม้านะครับ ยืนสวยมากฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ต้องแก้สถานการณ์ นำเบี้ยสูงกินเม็ด หงายครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินขึ้นไปครับผม คู่ต่อสู้ทะยานม้านะครับ บุกเข้ามา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับ มองเห็นว่าม้าคู่ต่อสู้ ถ้าหากมาตีรุกก็ยังไม่มีอะไรนะครับ จึงนำโคนนะครับ บุกเข้าไปเลย ไล่กินม้าครับ สังเกตนะครับว่าโคนของคู่ต่อสู้แยกร่างกันอยู่ ขึ้นมาใช้งานลำบาก ในขณะที่โคนสองดอกของท่านอาจารย์นกกระจิบ เตรียมที่จะบุกเข้าไปในพื้นที่กลางกระดาน ไหลเป็นโพรงกระรอกนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกที่จะถอยม้าครับ ไปจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าส่งกำลังด้วยโคนตัวนี้นะครับ ขึ้นไปไล่ม้าอีก ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกที่จะถอยม้าครับไปตำแหน่งม้าซ้าย ตั้งทรงเป็นม้ามังกรสลับซ้าย อาจารย์นกกระจิบนะครับโคนแต้มนี้ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นนะครับยังเข้าไปที่จอห้าไล่กินม้าอีก ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ตัดสินใจ เดินขุนมาผูกม้าเลยครับ สไตล์อาจารย์นกกระจิบคือสไตล์บุกโจมตีคู่ต่อสู้รุนแรงนะครับตัวใหญ่เข้าทำ โคนแต้มนี้นะครับบุกเข้าไปไล่ม้า โจมตีเป็นชุดนะครับจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยกม้าแต้มนี้นะครับ ขึ้นมา งอห้าผูกโคนด้วย อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินได้เปรียบสักหมากไว้ก่อนครับกินม้า คู่ต่อสู้นำขุนกินครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับยกม้าอีกตัวขึ้นไป คอสองเตรียมขึ้นมางอสี่ครับโจมตีเบี้ยคว่ำ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับจากกอแปดมาขอแปด เตรียมออกคลอง อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับผมทะยานม้าบุกขึ้นไปงอสี่ จะกินเบี้ยฟรีนะครับ กินเบี้ยรุกแล้วก็กินม้าฟรีคู่ต่อสู้ตัดสินใจดึงโคนไปผูก เมื่อคู่ต่อสู้ถอยโคนไปผูกนะครับอาจารย์นกกระจิบโจมตีทันทีด้วยการกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบ มองเห็นว่า โคนม้าโจมตีเบี้ยอยู่ถ้ามีเรือนะครับมาที่จอหนึ่งอีกสักลำจะได้กินเบี้ยฟรีจึงขยับขุนนะครับ หลบมาที่งอสอง เตรียมนำเรือที่กอหนึ่งมาจอหนึ่งครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เดินเบี้ยนะครับขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับจากกอหนึ่งมาจอหนึ่งกดทันที แต้มนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เดินเรือนะครับมาตานี้เพื่อมาผูก โคนกินรุก โคนเข้ามากิน ม้าตีรุกแล้วก็กินเรือ คู่ต่อสู้นะครับจึงต้องยอมเสียเบี้ย จึงเดินเบี้ยตัวนี้มากะว่าจะมาหงายครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับผมนำโคนกินเบี้ยตีรุกเข้าไป ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับกินโคนรุก แต้มนี้คู่ต่อสู้เลือกที่จะถอย ไปงอแปดครับ อาจารย์นกกระจิบดึงเรือมาจับกินม้า คู่ต่อสู้นะครับต้องหลบม้าเลือกที่จะถอยไปตานี้เพื่อไปแลกม้าครับ อาจารย์นกกระจิบพิจารณาแล้ว ม้าของหมากแดงที่ขอหก ยังไม่มีค่าพอที่จะแลกด้วยนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้จะเดินสบายขึ้นนะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าลงมาจอสามครับ โจมตีเบี้ยจุดอ่อน คู่ต่อสู้นะครับตัดสินใจหงายเพื่อผูก แต่ทว่า เรือของหมากขาวกดต่อเรือแดงอยู่นะครับเรือแดงขาดอยู่อาจารย์นกกระจิบนะครับกินเบี้ยฟรีทันที ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจในแต้มนี้นะครับเดินโคนมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับผมทะยานม้าไปตีรุกกินเรือ ถือว่าแลกกันนะครับ คู่ต่อสู้นะครับนำขุนเข้ามา อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเรือ คู่ต่อสู้ใช้โคนกินเรือที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบนะครับ ยกม้ามากินเบี้ยตีรุก คู่ต่อสู้ติดกินม้าอาจารย์นกกระจิบยกม้ามาตีรุกอีกครั้งหนึ่ง คู่ต่อสู้นำขุนนะครับมาจับกิน อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้ากินโคนรุก คู่ต่อสู้ใช้ขุนนะครับกินม้าที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบนะครับ หาวิธีกินเบี้ยหงายตัวนี้นะครับตอนนี้ได้เปรียบเบี้ยคว่ำสี่ตัวนะครับผม ไล่กินเรือครับ แล้วคู่ต่อสู้นะครับยกเรือมาจับกิน อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาแต้มนี้ครับ จะไปตีรุกคาดและจะกินเบี้ย คู่ต่อสู้ขอยอมแพ้ในตานี้นั่นเองนะครับผมเกมนี้ เป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นฝ่ายเฉือนชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับผมเป็นเกมที่ต่างคนต่างบุก สุดมันเลยนะครับผมในแต้มม้าโยงขวาเบี้ยบ่อพรางนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบในวิธีการโจมตีคู่ต่อสู้ซึ่งเล่นเบี้ยบ่อพรางนะครับก็นำแนวคิดจากเกมนี้ไปใช้ในการฝึกฝนการเล่นได้นะครับผม ซึ่งครู ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับได้แบ่งปันความรู้ไว้นะครับผม เพื่อตอบแทนพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันสนับสนุนตำราของท่านนะครับมาให้แฟนๆนักโขกได้ศึกษาหมากรุกไทยกันนะครับผม เป็นการโจมตีในสไตล์ อาจารย์นกกระจิบนะครับโจมตีคู่ต่อสู้รุนแรงใช้ตัวใหญ่เข้าทำนะครับ ตัวหมากทุกตัวประสานงานกันอย่าง สวยงามเป็นทีมเวิร์กนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันสนับสนุนตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับผม ซึ่งสามารถที่จะสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้นะครับ เล่มปกอ่อนนะครับเจ็ดร้อยบาทปกแข็งเก้าร้อยบาทนะครับ รีบติดต่อสั่งซื้อนะครับผมเพราะว่าตำรานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม ด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะเป็น ประวัติท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผม เนื้อหาข้างในนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่คือเล่มปกแข็งนะครับคล้ายๆเล่มวิทยานิพนธ์นะครับ เล่มสวยงามนะครับผม นะครับ มีถึงประมาณ เกือบสี่ร้อยหน้านะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับการลงทุนในความรู้นะครับผม อีกทั้งเป็นการช่วยกันสนับสนุนผลงาน ตำราท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมให้ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับมีกำลังใจที่จะเขียนเล่มใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับผมครูพงศ์ก็จะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับผม ไลน์ ไอ ดี chesslaw หนึ่ง นะครับ chesslaw หนึ่ง C H E S S L A W หนึ่ง Arabic นะครับ ทักมาหาครูพงษ์ได้นะครับผมแล้วครูพงษ์จะส่งรายละเอียดการโอนนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นกกระจิบจะเป็นฝ่ายจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยตนเองนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดอยากได้ลายเซ็นด้วยก็แจ้งเข้ามานะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งที่เป็น เอฟ ซี ท่านอาจารย์นกกระจิบและ เอฟ ซี ครูพงษ์ทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านสนุกมีความสุขกับหมากรุกไทยที่เรารักนะครับช่วยกันอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของไทยเรานะครับให้คงอยู่คู่กับลูกหลานของเราตลอดไปนะครับผม ครูพงษ์ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับที่ช่วยกันรับชมคลิปนี้ช่วยกันกดติดตามช่องเซียนเหนือเซียนนะครับและช่องทุกช่องของครูพงษ์นะครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมที่จะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่ครับผมสวัสดีครับ